ดาบสองคม ดาบสองคมว่าศาลตัดสินคุณผิดไปแล้วแต่คุณกลับมาพูดอีกอย่างหนึ่งว่าคุณไม่ผิดดาบสองคม ผมจะบอกคุณนะดาบสองคมถ้าดีก็ดีไปอ่ะ แต่ถ้าไม่ดีนะหนักกว่าเดิมอีกคนนี้ นะครับ พญานาคลุงพลจะโดนทุบไหม ถ้ามันอยู่ในบ้านเขาไปทุบไม่ได้ทุบไปเดี๋ยวก็โดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์ <coughs> ส่วนตัวผมไม่ได้มีอคติอะไรกับตาพลแล้วก็ยายแตน นะถึงแม้ว่าเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ผมก็เรื่องของเขานะผมไม่ได้โกรธ นางแตนแล้วก็ไม่ได้โกรธนายชัยพล นางแตนกับนายชัยพลถือเป็นบุคคลสาธารณะเพราะเป็นคนดัง มีผู้ติดตามจำนวนมาก นะครับมีผู้ติดตามจำนวนมากเพราะฉะนั้นการถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากศาลตัดสินว่า นะตาพลมีความผิด นะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เราต้องทนได้ พอเป็นบุคคลสาธารณะแล้วตาพลนี่ถือเป็นบุคคลสาธารณะต้องโดนด่าโดนสาปแช่งโดนวิจารณ์นี่เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าศาลพิพากษาว่าคุณมีความผิด นะประมาททำน้องชมพู่ตายคุณมีความผิดไปทำเด็กตายเพราะนั้นก็คุณก็ต้องถูกด่า เป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปด่าใครก็หรอก นะ เราต้องยอมรับกรรมมัน นะเพราะว่าความดังของ ตาพลเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่าย นะคุณดังมาจากผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าน้องชมพู่และต่อมาคุณก็ เลื่อนยศมาเป็นผู้ต้องหา ต่อมาก็เลื่อนยศมาเป็นจำเลย เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นนักโทษนะเพราะว่าคุณแพ้คดีโดนไป20 ปีแต่คุณยังมีสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาซึ่งอาจจะชนะก็ได้ แต่คุณต้องยอมรับมันกับว่า ความดังของคุณเนี่ยมันมาจากเขาสงสัยว่าคุณไปฆ่าเด็กตาย นะเพราะฉะนั้นมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายพอเขาสงสัยว่ามีคุณเป็นคนที่ฆ่าเด็กตายก็แต่ก็มีบางคนที่สงสารคุณ โดยเชื่อว่าคุณถูกใส่ร้าย คนพวกนี้ก็คือ FC ของตาพล แต่ต่อมาศาลตัดสินว่าตาพลมีความผิด ก็เป็นราคาที่ตาพลต้องจ่ายตาพลก็ไม่ต้องโวยวาย FC ก็ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปด่ากันชัยไม่ต้องไปด่า ผู้การแต้มไม่ต้องไปด่า พลตำรวจโทเรวัตจะไปด่าเขาทำไม เขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้องไปด่าอัยการปรเมศไม่ต้องไปด่า ใครต่อใครต่างๆที่เขามาวิจารณ์เขาก็วิจารณ์ตามคำพิพากษา ส่วนผมเนี่ยคุณด่าไปเถอะ นะ ผมไม่โกรธหรอกครับ FC ลุงพลจะด่าผมก็ด่าไปแต่ผมก็ ให้ความรู้ไปผมก็เอาคำพิพากษามาพูดทีละประเด็นประเด็น นะครับนะแล้วก็พูดตามนั้นแล้วก็มา ทำให้มันดู ครื้นเครงหน่อยไม่เครียดแค่นั้นเองแต่คุณอยากด่าผมก็ด่าไปผมไม่โกรธนะผมด่าเต็มที่ของผม ไม่ไปฟ้องร้องอะไรใครหรอกครับใครจะด่าทนายเดชานี่เต็มที่เลยนะผมไม่มีการฟ้องร้องอะไรใคร นะเพราะว่าเป็นบุคคลสาธารณะ นะ ก็ต้องมีคนชอบไม่ชอบอย่างในคำพิพากษามันเขียนชัด นะเนี่ยศาลก็ทำเป็นประเด็นประเด็นมาเราก็เอามานั่งพูด นะ ยายแตนเขาไม่พอใจเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ผมเขาบอกให้เอาอะไรไปเอาปากไปลงโถส้วมหรือไงผมไม่ได้โกรธนะไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วผมไม่ได้ไปเหยียบย่ำอะไร นะเหยียบย่ำมันเหยียบย่ำแล้วมันได้อะไร นะทุกช่องเขาก็เหยียบทุกช่องเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบเท่านั้นแหละเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามที่ศาลตัดสินเพราะศาลก็ตัดสินว่าตาพลมีความผิดจะไปบอกว่าเอ้ยตาพลเป็นฮีโร่มันก็ไม่ใช่ เพราะนั้น FC ถ้าฟังอยู่เนี่ย นะฟังผมอยู่เนี่ยก็ดูก็ตรงไปตรงมาเนี่ยในคำพิพากษาเขาบอกตาพลโกหก ลองไปอ่านนี่ตาพลโกหก มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวบอกเมียโทรมาหาตาพล และบอกว่าน้องชมพู่ตายก็ในคำพิพากษาเขาเขียนอย่างเงี้ย นะก็คือพูดง่ายพูดภาษาชาวบ้านศาลบอกตาพลโกหกเพราะตาพลมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว อยู่กับเมียก็คือนางแตน เพราะนั้นนางแตนจะโทรหาผัวยังไงมีเครื่องเดียวก็คือตาพลโกหกศาลก็เลยไม่เชื่ออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ คุณต้องติดคุก เนี่ยผมก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่การซ้ำเติมมันเป็นเรื่องจริงมันคำพิพากษาใครๆอ่านก็ต้องตีความเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วศาลก็ตัดสินว่าอะไร ยังไม่มีใครบอกเลยชมพู่หาย แต่ปรากฏตาพล นะดันไปบอกพระหรือไง นะว่าชมพู่หายทั้งๆที่ยังไม่มีใครบอกก็ศาลก็เลยมองว่า กตาพลเนี่ยเป็นคนเอาเด็กไปเนี่ยในคำพิพากษาเขาเขียนแบบนี้เลยแต่ครั้นี้ผมพูดภาษาชาวบ้าน นะนางแตนก็อย่ามาด่าผมเลยนะแต่ด่าก็ด่าไปแต่ผมไม่โกรธนี่เป็นเรื่องจริงคุณต้องฟังเพราะศาลเขาตัดสินอย่างนั้น ส่วนตาพลมาแก้ตัวออกรายการไทยรัฐ บอกว่าอะไรเนี่ย ผมไม่เคยเบิกความไม่เคยให้การกับตำรวจ ว่า นางแตนโทรหาผม เพราะผมไม่มีโทรศัพท์ความจริงแล้วนางแตนขี่มอไซค์ มาบอกผมว่าชมพู่หายก็เรื่องของตาพลไปดิ นะผมเห็นเขามาแก้ตัวหรือ มาชี้แจงเนี่ยออกรายการไทยรัฐเนี่ยก็พูดไปแต่ปรากฏว่าในสำนวนมันมีหรือเปล่านะ ถ้ามันไม่มีก็ตาพลก็หนักเพราะอะไรเพราะศาลตัดสินแต่แล้วเอาคุณมาพูดใหม่เท่ากับว่า อยู่ในห้องพิจารณากลับมาออกทีวีพูดไปเหมือนกันพูดเหมือนกันเดี๋ยวแม่ชมพู่เขาก็เอาเก็บคลิปพวกนี้ส่งศาลอุทธรณ์ คดีคุณจะยิ่งแย่ลงไปใหญ่นะกลายเป็นคุณพูด ความจริงเรื่องเดียวกันไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวกันแบบวลีเด็ดของคุณอะ ความจริงพูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกันอันนี้คุณจะแย่ อันนี้ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ตามความจริงไม่ใช่ไปเหยียบย่ำตรงไหนนะเพราะฉะนั้นทางออกของตาพลก็คือว่าจะต้องโต้แย้งคำตัดสินของศาลว่าตัวเองไม่ได้พูด นะ ศาลวินิจฉัยไม่ถูกต้องอะไรก็ว่าไปก็เรื่องของตาพล นะครับ นะแล้วศาลก็ตัดสินว่าตาพลเนี่ย นะตำรวจก็ถามว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยชมพู่หายคุณอยู่ไหนตาพลตอบไม่ชัด คำพิพากษาเขาเขียนว่าตาพลตอบไม่ชัดโทรศัพท์มือถือตาพลก็ไม่มี แปลกอยู่คนเดียว ทุกคนมีตำแหน่งการใช้โทรศัพท์มือถือหมดแต่ตาพลไม่มีโทรศัพท์ทั้งๆที่ตาพลก็มี รถปิกอัพ ก็ถือเป็นคนมีฐานะคนหนึ่งแต่ปรากฏไม่มีโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นเรื่องแปลกคนเราไปไหนมาไหนไม่ต้องมีโทรศัพท์มือถือแต่ตาพลกลับไม่มีโทรศัพท์มือถือ มันเลยแปลก ศาลก็เลยบอกว่าตาพลเนี่ยมีพิรุธอยู่คนเดียว นะครับ ตาพลก็มาออกไทยรัฐบอกว่าผมตอบตำรวจไปหมดแล้วว่าผมเนี่ยไปรับพระ นะ ก็ว่าไปแต่ศาลก็ไม่เชื่อคุณไงแสดงว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันอาจจะ พูดเรื่องเดียวกันหลายครั้งไม่เหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเราพูดเรื่องเดียวกันหลายครั้งไม่เหมือนกันเนี่ยภาษากฎหมายก็เรียกว่าพูดจาไม่อยู่กับร่องไม่อยู่กับรอย นะครับนะไม่อยู่กับร่องไม่อยู่กับรอย นะอันนี้คือภาษากฎหมายนะเพราะฉะนั้นเวลาศาลเขาชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยจะเชื่อคำพูดนายตาพลดีไหมเนี่ยศาลเขาจะไม่เชื่อไงเลือกที่จะไม่เชื่อคำพูดตาพลเพราะอะไรเพราะมันพูดเรื่องเดียวกัน มันไม่อยู่กับร่องกับรอยอ่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสิ่งเนี้ยตาพลเนี่ยที่ไปออกไทยรัฐเนี่ย นะผมก็ฟังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปโต้แย้งคำพิพากษาของศาลมุกดาหารว่า ความจริงแล้ว ผมตอบตำรวจชัดเจนแล้วครับ ว่าผมไปรับพระ อธิการบุญมาหรืออะไรนะ คุณก็อุทธรณ์ไป นะแต่อย่าลืมนะสิ่งที่คุณมาออกทีวีหลังจากศาลตัดสินเนี่ยดาบสองคม ดาบสองคมเพราะศาลตัดสินคุณผิดไปแล้วแต่คุณกลับมาพูดอีกอย่างหนึ่งว่าคุณไม่ผิดดาบสองคม ผมจะบอกคุณนะดาบสองคมถ้าดีก็ดีไปอ่ะ แต่ถ้าไม่ดีนะหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย นะโดยทั่วไปถ้าศาลตัดสินว่าจำคุกแล้วเนี่ยเรามีความผิดเนี่ยส่วนใหญ่นะจำเลยเนี่ยเขาจะเงียบเงียบ ทนายก็จะเงียบเงียบแต่คดีนี้ตาพลเนี่ยเขาไม่เป็นเซเลบ เขามี FC เยอะเขาโดนด่ายับทุกช่อง ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนจะด่าตาพลเพราะอะไรเพราะศาลพิพากษาว่าคุณทำน้องชมพู่ตาย โดยประมาท เพราะนั้นการที่ตาพลโดนด่าเนี่ยตาพลอย่าไปเครียดเลยมันเป็นราคาที่คุณต้องจ่ายเพราะอย่าลืมว่าคุณดังมาจาก หลานคุณตาย คุณร่ำรวยมีเงินมีทองมีรถตู้มีบ้านจากเดิมไม่มีฝาบ้านเนี่ยเพราะคุณดังมาจากหลานคุณตายคุณได้ประโยชน์จากหลานคุณตายคุณก็พูดเองให้สัมภาษณ์เนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเพราะวันหนึ่งเนี่ยศาลบอกว่าคุณทำให้น้องชมพู่ตาย ประมาท คุณก็ต้องรับกรรมมันคุณไม่ต้องไปโกรธใครหรอกโอ้ไปโกรธกรรชัยโกรธคนนี้ไปโกรธเขาเลย มันเป็นราคาที่คุณต้องจ่ายต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะผมก็ดูครับเนี่ยนะเขาก็ไปออกไทยรัฐแล้วก็พูดไม่ตรงกับที่ศาลตัดสินเลย พูดไม่ตรงเลยอย่างศาลตัดสินว่า ตาพลเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปวางไว้บนภูเขาแล้วก็ตายตาพลว่าบอกเปล่าผมไม่ได้พา นะ หมาปลาส้มเป็นคนพาไปอันนี้มันก็ตรงข้ามกับคำพิพากษาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตาพลพูดดาบสองคมครับพี่น้องครับ เท่ากับว่าคุณพูดตรงกันข้ามเลยคราวนี้ในสำนวนมันมีไหมถ้าไม่มีนะเดี๋ยวแม่น้องชมพู่ก็เอาคลิปพวกนี้ก็ส่งศาลอุทธรณ์มันตรงกันข้ามจริงๆนะพอแพ้คดีต้องเงียบๆแล้ว นะพอออกทีวีปุ๊บนี่มันก็มาพูดอะไรใหม่ๆอีกแล้วมันก็จะเป็นผลร้ายกับเราหรือเปล่านะครับ FC ตาพลนะถ้าฟังอยู่นะลองไปถามก็ดูดิมันควรจะออกทีวีไหมควรจะหยุดพูดได้ยังไงเรื่องพวกนี้ เพราะเราแพ้ไปแล้ว เราจะชนะคดีต่อเมื่อ เราต้องแก้ได้ทุกประเด็นศาลตัดสินบอกตาพล พาชมพู่ไปตายนะตาพลก็ต้องไปหาทางแก้ว่า ตาพลไม่ได้เป็นคนพาไป นะศาลตัดสินบอกว่าตาพลบอกว่าเมียโทรศัพท์มาบอกหลานหายตาพลก็ต้องไปแก้เป็นอย่างไรแต่เวลาแก้ตัวเนี่ยตาพลอย่าลืมนะก็ต้องไปดูในศาลชั้นต้นว่าคุณพูดยังไงถ้าตอนในศาลชั้นต้นคุณพูดอย่าง พอมาศาลอุทธรณ์พูดอย่างเนี่ยคุณยิ่งแพ้ไปใหญ่เขาเนี่ยประหารแน่ผมบอกเลยนะประหารชีวิตแน่ ถ้าพูดกลับไปกลับมาชั้นตำรวจพูดอย่างออกทีวีพูดอย่าง ในห้องพิจารณาพูดอย่างมาพอศาลจำคุกพอแพ้ไปแล้วอ้างเหตุผลอีกอย่างถ้าแบบนี้ตาพลติดคุกประหารแน่ เพราะนั้นก็ต้องระวังอันนี้ด้วยความห่วงใยเพราะนั้นเนี่ย FC ตาพลเนี่ย FC นางแตนเนี่ยที่มาฟังผมเนี่ยคุณเอาสิ่งที่ผมพูดไปแล้วกลับไปคิดผมไม่ได้มานั่งเหยียบย่ำอะไรคุณ คนก็ด่าคุณทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะว่าคุณเป็นคนศาลตัดสินว่าคุณทำเด็กตายแค่นั้นแหละ จุกรู